น้องเอมิลี่ใช่ไหมครับ <clears throat>
ใช่ค่ะเอมิลี่ป่วยค่ะ
โอ้ น้องเอมิลี่ป่วยเป็นอะไรมาครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะเดี๋ยวก็ป่วย
ปวดหัวไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ปวดท้องไหมครับ
ไม่มี
ปวดตัวไหมครับ
ไม่ป่วย
สรุปเป็นอะไรนะ
นั่นน่ะสิ
ไปเรียกผู้ปกครองมาได้ไหมไปเรียกญาติมาหน่อยเฮ้ย
อ่ะญาติเรียกญาติหน่อยครับ ผู้ปกครอง
ทีนี้ก็ลำบากทีนี้ก็มาพูดเลย
เฮ้ย
คุณหมอคะอันนี้พอดีเป็นญาติคนไข้เลยน้องลิ้นเปรี้ยๆวันนี้ก็
อืม อ๋อ อ่า
น้องก็เลยบอกว่าไม่ค่อยสบายอะค่ะทำยังไงดีคะ
เช็คลิ้นก่อนนะครับขอให้คนไข้แลบลิ้นออกมาหน่อยครับแหล่ พยาบาลลองแลบลิ้นดูหน่อยครับหมอจะเทียบ
เฮ้
แย่ อ่า
เดี๋ยวพยาบาลเข็นเตียงคนไข้ไปที่ห้องพักนะคะ
ครับ ผมเจอสาเหตุนะครับเมื่อวานผมขออนุญาตถามคนไข้ว่าเมื่อวานคุณได้คุยกับแมวตัวหนึ่งหรือไม่
หนูคุยค่ะหนูคุยกับแมวตัวนึง
หรือว่าเขาเป็นพาหะ
ใช่ครับเรียกว่าเป็นโรคติดต่อนะฮะจากแมวเอเลี่ยนคือมันจะแพร่กระจายไปทั่วนะฮะเพียงแค่คุณได้คุยกับแมวโซเนโกะนะฮะ
หมอแม่นมากเลยค่ะอันนี้สำนักไหนคะเนี่ย
ตอนนี้คุณอาจจะลิ้นเปี้ยนิดหน่อยเนื่องจากคุณมีอาการเขินอายแพ้โซเนโกะครับผมอาการมันจะค่อยๆลุกลามไปเรื่อยๆและอาจจะต้องผ่าตัดครับคุณคนไข้ครั้บหมอต้องขออนุญาตอย่างนี้ว่าคนไข้อาจจะต้องเป็นหนูทดลองนะฮะในการรักษาโรคการแพ้โซเนโกะอันนี้นะฮะ
โอ โอ้
หนูไม่อยากเป็นหนูทดลองหนูอยากเป็นหนูของคุณหมออะ
ว้าว
อย่าจิ้มหมอครับหมอมันไว้ครับอย่าเลยครับโรคโซเนโกะกำเริบตอนนี้เขากำลังจะไม่ฟังใครการอาละวาดคิดถึงแต่โซเนโกะเท่านั้นต้องผ่าตัดอย่างด่วนเอาเลยคุณพยาบาลลากไปห้องผ่าตัด
อย่าเอาโซเนโกะ
คนไข้กำลังจะมีอาการเนียนๆออกมา
อุ๊ยกำลังจะมีอาการแล้วเหรอคะ
ใช่แล้ว
ใช่ในขั้นที่สองเนี่ยคือการพูดเนี่ยจะเริ่มแบบชัดถ้อยชัดคำแล้วมีความออดอ้อนมากขึ้น
ใช่ครับจะเรียกที่ลงที่รักสักอย่างนะที่รักขา
ที่รักขายที่รักขาย ที่รักขายที่รักที่รัก
น่ารักจังอะ
หนูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วหนูหายแล้วก็ได้
คุณหมอแล้วมียาอะไรที่ต้องให้คนไข้บ้างคะ
เดี๋ยวจะให้โซเนโกะกลับบ้านนะครับ
แล้วเขาจะติดเชื้อต่อไหมคะคุณหมอ
เราต้อง รักษาโรคด้วยเชื้อโรคนะครับมีการส่งไปทั้งโซเนบุและโซเนโกะนะครับไปให้คนไข้ได้เรียกว่าคุ้นชินกับสภาวะนะฮะการเป็นคนปกติกับคนไม่ปกติคนปกติกับคนไม่ปกติ อาการคนไข้เป็นยังไงคะอธิบายกับคุณหมอได้เลยค่ะคุณคนไข้
คนไข้รู้สึกเจ็บไปทั้งหัวใจ
ทำไมยังทนใช่ไหมคะ
ตอนที่ เริ่มใหม่อีกกี่หน
เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน
หยุดเล่นมุกต่อเพลงเถอะนะโอ้ยคุณหมอรักษาหนูเลยครับหนูอยากหายแล้วครับคุณพยาบาลช่วยด้วยครับ
แต่บางทีโลกนี้มันก็สามารถแบบว่าอยู่ๆกลายเป็นสาวสวยขยี้ใจได้เหมือนกันใช่ไหมครับคุณพยาบาลเนาะ
อืมใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะเรียกว่าเป็นได้หลายอารมณ์ค่ะ
ทำไมนะครับ
คนไข้ต้องทำนะคะคนไข้ป่วยค่ะอาการใกล้ไมค์ค่ะคนไข้จะอยู่ก็ใกล้ไมค์แบบไม่ทราบสาเหตุค่ะอาร่าทันทีเลยค่ะคนไข้คะ
อืม
จริงครับพี่สาวอาร่าครับ
อะไร
ต้องเซ็กซี่ครับ
ครับ โชว์ครับ
เออร่าเออร่าอย่างนี้ค่ะคุณคนไข้คะ
อะไร
คุณคนไข้ไม่เลียนแบบเลยค่ะพยาบาลเปลืองนะครับอันนี้เปลืองตัวมากค่ะ
อะไรอะไร อะไรอะไร
โอ้ว้าวโอ้ ว้าวว้าว
พอหรือยังพอได้หรือยังพอใจหรือยังต้องมาอีกเหรอ มันต้องการขนาดไหนคะ อะไรอะไร
คนไข้หล่อเกินค่ะพยาบาลใจสั่น
หมอกับพยาบาลเป็นไรกันเหรอคะ
คุณพยาบาลครับช่วยอะไรหน่อยครับคุณพยาบาลอย่าเพิ่งมัวแต่หน้าเขินหน้าแดงครับมาช่วยกันหน่อยครับ
เราต้องไปห้องผ่าตัดแล้วค่ะคุณหมออาการหนักขนาดนี้
อุ้มไปได้ไหมคะอุ้มไปได้ไหมคะ
เสียงครับคนไข้
และ ตอนนี้รักษาพยาบาลก่อนเลยไม่ต้องรักษาหรอกคนไข้
นี่คุณพยาบาลติดเชื้อซูรุเหรอครับ
หุย
พยาบาลอยากอยู่ๆก็อยากเป็นกบค่ะ
งั้นไปทางซ้ายพยาบาลไปทางซ้าย
เออ
พยาบาลไปทางขวา พยาบาลไปข้างหน้า พยาบาลเข้ามาในใจได้ไหมคะพยาบาลเข้ามาในใจได้ไหมคะ หมอพยาบาลถอดวิญญาณไปแล้วหมอ
ปล่อยเขาไปเถอะฮะเดี๋ยวเขาก็กลับมาสักวันเองอะฮะ
หมอไม่มาตามหาหรอในใจคนไข้อะหมอไม่มาตามหาเหรอคะ ไปไหนกันหมดแล้ว พยาบาลกลับมาแล้วเหรอ
ค่ะกลับมาอยู่ในใจแล้วนะคะ
เสียงสั่นเลยนะ สรุปต้องรักษาอะไรอีกเหรอครับ
คืออาการคนไข้ดูไม่ป่วยค่ะคนป่วยคือพยาบาลแล้วค่ะตอนนี้
งั้นบางทีอาจจะต้องรักษาคุณพยาบาลด้วยการแบบว่าเข้าไปกระซิบข้างหูอะครับ
ไอ
โอ้อย่างนั้นเหรอคะ
ใช่โอ้กลับมาก่อนครับคุณพยาบาล อืม อืม คุณพยาบาลครับ เป็นไรเหรอครับหายหรือยังครับเนี่ย
หายครับ
เฮ้ยคนไข้ขอวัดชีพจรหน่อยได้ไหมคะ อันนี้หัวใจเต้นแรงเลยเหรอ
ทำไมหน้าแดงจังเลยครับ ให้หมอเอาหัวมาประกบกันแล้วกันนะขอวัดไข้หน่อยนะครับ
เป็น
อุ้ย อย่าทุบโต๊ะสิครับเดี๋ยวก็เจ็บมือหรอกนะมือสวยๆของคุณพยาบาลนะ
นั่นน่ะสิคะหน้าแดงหมดแล้วรู้ไหมตอนหน้าแดงมันน่ารักอ่ะ
ผมแล้วก็
หายแล้วค่ะหมอหายแล้วหายเถอะให้พยาบาลหายเถอะ